ไปดูลักษณะของไอการติดผลของมะนาวที่ที่ผลมันโต มันติดแบบไหน
มันจะ ถ้าถ้าถ้า ถ้าเป็นพวงมันจะติด ปลายปลายรอบๆแต่ถ้าข้างในข้างในแล้วส่วนมากจะติดลูกสองลูกแล้วเป็นลูกๆเป็นลูกๆอย่างนั้นน่ะ
เป็นลูก ถ้าเป็นพวงแปลว่ามันสมบูรณ์
เป็นพวงไม่มันจะติดอยู่เฉพาะอยู่ข้างนอกนี่
อยู่ข้างนอกนี้
ใช่
อืม
แต่ถ้าข้างในคือมะนาวมันมันธรรมชาติของมัน
ที่มันติดเป็นพวงอยู่ข้างนอกนี่เพราะอะไร ข้างในถึงทำไมไม่เป็นพวง
ข้างในมันมันมันไม่ได้ออกปลายยอดไงบางทีออกมาอย่างไอ้กิ่งเลี้ยงอย่างเงี้ย
แล้วเราอยากได้แบบไหน
คือคือแบบไหนก็ได้ให้มันถ้านอกฤดูให้มันให้มันเยอะๆ <laughs> คือแต่ว่าไอ้อย่างไอ้อย่างเป็นลูกๆลูกๆข้างในเนี่ยมันเป็นมันธรรมชาติของมัน แต่ข้างนอกเนี่ย ต้องเป็นพวง
แล้วเป็นพวงนี่ก่อนจะถึงพวง มันมีใบไหม มันเป็นยอดเดียวกันไหม
ก็มันก็อยู่อยู่ที่เราอยู่ที่เรา
มีมีตัวอย่างให้ผมเห็นไหม
ก็ลองไปดู
อ่ะ
ต้องต้องดูต้นมะนาวพวง
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ละ
เออเนี่ยอย่างเงี้ยมันมาไง
เออนี่พวง
มันต้องมียอดออกมานี่ใช่ไหมยอดนี้แหละแล้วใบที่เหลือเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย
นี่คุณน้องดูนี่
อันเนี้ยกิ่งใหม่ที่ออกมาอันนี้กิ่งเก่าอันนี้กิ่งใหม่
เนี่ย อืม เห็นไหม
เนี่ยแล้วใบพวกนี้มันจะต้องเลี้ยงลูกถูกป่ะ
เรียงดกเลยขึ้น
อืม
อืม
เออใบพวกนี้เลี้ยงลูก
โอ้เป็นลูกเยอะนะคะ
แล้วลูกมันจะโตไหมหรือมันมันอาศัยใบทุกใบ
ใช่
ก็มันมัน
เออเราจะ
ก็ก็โดยพฤติกรรมมันมันก็มีทุกไซส์อาจารย์ในพวงของมัน
มันจะใหญ่ไหมเนี่ยมันติดเยอะมากเลย
ใหญ่
ใหญ่ค่ะ ใหญ่นี่
สุดสุดท้ายใหญ่
ก็อยู่ที่ อยู่ที่อาหารพอ
ใหญ่
แปลว่ามันใบแค่นี้พอเหรอ
ไม่พอ ไม่มันก็อยู่ที่อาหารที่เราอัดเข้าไปด้วยไงอาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้ใบอาหารพวกนี้เนี่ยเอามาเลี้ยง
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ
แล้วก็ลงมานี่ส่งมาที่นี่ด้วย
ถูก อืม
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวดูดอาหารเป็นซิงค์
อืม
มันไม่ใช่แค่นี้แต่เรารู้ว่ามันแตกใบอ่อนมาเนี่ย นี่แน่นอนเพราะมันคนละสี อันนี้ใบใหม่ที่เกิดขึ้นยอดใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วก็คาบดอกออกมา
อืม
ถูกไหม แล้วไอ้ดอกแบบเนี้ย ลูกจะโตไหม
โต
กับไอ้ที่มันติดเดี่ยวๆข้างในอันไหนมันโต
ก็โต
โตค่ะ
แต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมของมันถ้าถ้าติดอยู่ข้างในเนี่ยมันจะออก
แค่ลูกเดียว
ไม่ออกเป็นพวง
เออ
อาจจะลูกสองลูกแล้วยิ่งลึกเข้าไปคือมันจะเป็นกิ่งเขาเรียกกิ่งอะไรอ่ะ เขาจะคัดออกมาเป็นเป็นสาม
นี่ อันอันนี้ชัดเจนเลยอันนี้อันนี้ชัดเจนว่า อันนี้ก็คือ แตกยอดใหม่ออกมา
อืม
แล้วก็มาออกดอกที่ปลายเนี่ย
นะออกเป็นพวง อืม
เขาเรียกว่าคาบใบออกมา
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นการคาบใบออกมา
อืม
อันนี้ก็ยิ่งชัดเจนว่าคาบใบออกมาเพราะว่ากิ่งคนละสี
อืม
ใช่
ถูกไหม แล้วที่มันติดอยู่ข้างในต้นแล้วเดียวๆอ่ะ มันเป็นกิ่งแก่ใช่ไหมไม่ใช่กิ่งใหม่ที่แตกออกมา
คือ
อ่าไปดูเดี๋ยวไปดู
ก็ copper อาจารย์อ่ะ
เออนี่แห้งเชื้อตายแหละ
อืม
แห้ง แผลทะลุก็โอเค แต่ว่ามันอยากให้ โหมันเยอะมากเยอะกิ่งมัน
เพราะใช่คือคือคือผมยังไม่อยากแปะเพียงแต่ว่าเอาแคนเกอร์มันจะรอบสองรอบสามรอบก็ช่างมัน
กิ่งมันเยอะ คือ ทีนี้ คุณคุณวัดดูนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นยอดใหม่ที่แตกขึ้นมา
อืม
แล้วถึงออกดอก
อืม
อันนี้ก็เป็นยอดใหม่เพราะมันมันกิ่งมันคนละสีอ่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าเราแต่ง พฤษภาเราแต่ง
อืมอืม
เราจะเอาใบใหม่ เราก็ต้องเลยนี่เข้าไปแค่นี้
อืม ถูก
ถูกไหม
ให้มันถึงให้มันถึงใบเก่ามัน
เออ
อืม
แล้วให้แตกยอดใหม่มามันก็จะมีดอกตาม
ใช่หรือว่า
หรือดูซิว่าเฮ้ยตัดไปแล้วมันแตกยอดใหม่มาทดลองเลยแล้วดูซิเอ้า
ตัดช่วงนี้ไป
มันจะมีดอกคาบมาไหมถ้าเราปรับตัว C ตัว N ให้มันกว้างขึ้น
N หรือ C
N ให้มันกว้างขึ้น
อืม มันก็ต้อง
คือถึงจะแต่งเราก็ไม่กลัวแต่เราใส่ N ให้มันกว้างขึ้น
ก็คือก็คือบำรุงต้นก่อนหน้าที่จะแต่งแต่เพียงแต่ว่า หนักดึง N
เอางี้เอางี้เอาต้นหนึ่งเดี๋ยวหาทำเลย
ค่ะทำมาแล้วอย่าเสียเที่ยว
ไม่ ไม่ต้องรอไปถึง
รอทำไมใจร้อน
ไม่ต้องคือเอาแค่ต้นหนึ่งเอาไว้เรียนก่อนเลย
แต่งของหนูก็ได้
อาจารย์จะเอายังไงอ่ะ
คือ หามาต้นหนึ่งเออ
เนี่ยของผม พร้อมกับแคนเกอร์มาบอกมาฝาก
นี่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 ชัดเจน ยอดใหม่ครับ
อืม
อันนี้ก็ยอดใหม่ครับแตก
อืม
แต่ แต่อันนี้นะ คือจากตรงนี้ อันนี้คือยอดใหม่
ใช่
อันนี้คือยอดใหม่
อืม
ชาติเก่าอยู่ไหน
ยอดเก่าอยู่นี่ยอดเก่าอยู่นี่ไง
ยอดเก่าอยู่ข้างล่างเนี่ย
ยอดเก่าอยู่นี่ไงที่ถ้าเราจะทำนอกฤดูทำไงเราก็ต้องเอาตรงนี้
อืม
เอาตรงนี้ออก
การยอดใหม่
แต่พอเราตัดอย่างนี้ปุ๊บ
ตรงนี้แตก
คุณรัฐบอกว่าตัดปุ๊บมันก็จะออกดอกเลย
ไม่สักสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
มันไม่ใช่มันก็จะเป็นดอกเลย
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นดอกเป็นเป็นผลก็อยู่ที่ ซี เอ็น ratio ที่เราบังคับเข้าไปไง
อืม
ถ้าเราใส่ N เข้าไปอย่างเงี้ยไอ้ยอดใหม่ที่แตกมามันต้องไม่มีดอก แต่ว่า N แค่ไหนอ่ะไอ้ร้อยหนึ่งพอไหม นี่คุณวัดก็บอกเขาใช้ปุ๋ยยูเรียล้วนๆเลยเนี่ยเขาก็ได้ผลไง N เขา เขา ไอ้ตัว C เขาไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
เอ็นก็สูง
เขา
จำได้ไหมที่ผมบอกจุอ่ะผมซัดยู
N ก็สูง เขาก็
ได้รับซัด
เรียแม่ง
เขา
ล้วนๆ
ยูเรีย
ก็
เลย
ตัวเดียว
มีแต่ใบอย่างเดียวเขาไม่มีไม่มีดอกออกมา เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้ที่มันจะเป็นยอดอันนี้แล้วคาบดอกออกมาเนี่ย ซี เอ็น ratio มันต้องได้อะ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นไม้ที่ที่ ที่มียอดอ่อนกับมี มีดอกออกมาพร้อมกันมันต้องแตกยอดอ่อนมันถึงจะได้ดอกที่มีคุณภาพ แล้วทำไงก็อยู่ที่เราปรับ ซี เอ็น ratio
ไม่อาจารย์
ถ้าเราตัด
พี่แอนเข้าไปออฟฟิศไปชงกาแฟด้วยเดี๋ยวอาจารย์เข้าไป
ไม่อาจารย์ในความหมายของผมเนี่ย
เอออย่าไปทำ
สมมุติว่า พฤษภามิถุนานี้ผมจะเข้าไปแต่งต้นละ
มันก็ไปของ
อ่าคุณคุณวัดเลี้ยงเลี้ยงใบไว้ก่อนเลย
มันไปนั่งรอในออฟฟิศนะเปิดแอร์ด้วย
ก็คือมิถุนาเนี่ย ผมผมตั้ง target ว่ามิถุนาผมจะเข้าไป
บอกว่าอย่าทำมากอย่าทำมาก
มึงโดนมีดแน่ก็คือสมมุติว่ามิถุนาเนี่ยผมจะเข้าไปแต่งต้น
เออ
เพื่อให้ดอกมันออกประมาณอ่ะจะจะมิถุนาหรือกรกฎาไปไม่เป็นไร แต่ขยับลงมาสองเดือน พฤษภา เมษา ผมจะทำยังไงกับต้นมันเอางี้ดีกว่า
เออ
พฤษภาเมษาไม่ต้องทำอะไร
อ่า อ่าเอางี้อ่ะง่ายๆเลยถ้างั้นจะสรุป
ไม่ต้องทำอะไร ประคองต้นไว้เฉย
ก็แต่งเหมือนเดิมโอเค
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องอัดให้ใบมันเข้ม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอัดให้ใบมันเข้มดึงไว้หนักท้ายไว้
ไม่ต้อง เพราะอะไรเพราะเพราะว่า
หนักท้ายไว้หนักท้ายไว้
เออผมเอาตรงตะกี้เนี่ยของของยายมอนอ่ะ ตัดปุ๊บนะอีกอาทิตย์หนึ่งออกเลยเต็มเลย เต็มต้นเลย ถามว่าออกยอดแตกยอดอ่อนป่ะ
ไม่แตก
ไม่แตก
อืม
แต่เราต้องการอันนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะต้องการอันเนี้ยเราจะทำยังไง
ยายมอนนั่นก็คือเขาก็คือปล่อยนะ
เราก็ต้องแต่ง
เราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลานั่นปุ๊บ
อ่ะแล้วมันแล้วมันจะไม่ออกแบบยายมอนเหรอถ้าเราปล่อยต้นอ่ะ
ไม่ใช่พอเราตัดเสร็จปุ๊บข้างล่างเนี่ยเราก็ใส่อาหารจานด่วนดึงเอ็นให้สูงหรือเราจะฉีดเอ็นอย่างเดียวก็ได้
อย่าพูดเรื่องอาหาร
ทันเหรอทันมันทันมันออกดอกเหรอ
ใส่ใส่ ทำไม ทำไมไม่ทันล่ะ ทำไมไม่ทัน เราฉีดใส่จิ๊บไปใส่กล้วยเข้าไปหรือจิ๊บเข้าไปแล้วก็บวกยูเรียอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร
ภายในหนึ่งเดือน
แล้วก็ให้มันแตกออกมาเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ภายในหนึ่งเดือน หลังจากการแต่งเลย
ให้มันได้แต่ยอดอ่อนอย่างเดียว
แล้วมันจะแตกยอดอ่อนมาอย่าง
ให้
ก็มันก็จะคาบลูก
ไม่
อย่างความหมายอาจารย์คือมันจะคาบลูกคาบดอกออกมา
มันมันจะไม่ให้มันคาบไง
คาบใบคาบดอก
ให้มันจะคาบใบอย่างเดียวไม่มีดอก
อ๋อให้เขาให้คาบใบถ้าคาบใบก็ดี
ให้คาบใบอย่างเดียวแล้วเลี้ยงใบชุดนั้นไว้
คาบใบคาบใบจะต้องมาเลี้ยงใบโอ้
อ๋อ
แล้วมาเลี้ยงใบชุดนั้นไว้แล้วค่อยมาดึงดอกอีกทีนึงระหว่างที่เราเลี้ยงใบฝนตกเยอะๆไม่กลัวดิ
ผมเข้าใจแล้ว เออ ก็ใบ
เพราะเพราะมันเพิ่มเอ็น
ใช่ก็มันเพิ่มเอ็นอยู่แล้วไงคุณวัดมันจะมาออกดอกได้ไง
ไม่อะกับการที่ว่านับถอยหลังลงมาจากมิถุนาสองเดือนเราอัดต้นให้มันเข้มเลยสะสมอาหารให้มันเยอะๆเลย
ถ้าเราต้องการจะทำนอกฤดู ให้เก็บดอกทั้งหมดออก หรือเก็บลูกทั้งหมดออกเพื่ออะไร
ใช่
เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
ก็ไม่ให้มันหนักต้นไงไม่ให้มันดึงอาหารไม่ให้มันอะไร
อ้าว แปลว่าอะไร
ก็ก็ต้องการสีให้มัน
เราต้องการแค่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 
สีให้มันกว้าง
แค่ แค่ใบเราต้องการเลี้ยงแค่ใบ
ไม่ต้องการซีให้มันกว้างให้ต้นมันสะสมซีให้มันกว้างไว้
สงสัยต้องมาอีก เดี๋ยวเอาตำรามาด้วย สามเล่มเลย
เพราะว่าปีนั้นเราก็หมดเงินเยอะมากเพื่อที่จะจ้างคนรูดลูกทิ้ง
ผมต้องการยอด ที่ไม่มีดอก
แล้วถ้าฝนมัน
และ
มีแต่ใบ
ตกอ่ะ
ฝนตกก็โอเค ฝนตกก็คือเอาเอ็นมาแล้วผมจะไปกลัวอะไร
ก็ก็ไปฉีด
ไม่แล้วถ้ามันตกมันตกของมันตกของมันตกของมันแล้วดอกมัน
เอาแล้วจะรู้ได้ไงดอกมันมาไม่มาก็คืออยู่แค่ว่า C กับ N ที่เราปรับ ถ้าถ้า N มันกว้างอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็มีแต่ใบอย่างเดียว ซี เอ็น ratio มันไม่สามารถจะเอาไปสร้างดอกได้อาหารไม่เพียงพอ น้ำตาลไม่พอคาร์โบไฮเดรตไม่พอมันจะเอาที่ไหนไปสร้างดอก
ก็มันก็ต้องสะสมไว้ก่อนมะ <laughs> น่าดูแม่
อ้าว ก็คุณก็ใส่ N ลงไปฝนตกลงมามันก็เอา
ก็คือสะสมแต่เพียงแต่ว่าเราเราเน้นเอ็นไง
N ให้คุณ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอระยะที่คุณต้องการดอกคุณก็ปรับ ซี เอ็น ratio ฉีดน้ำตาลเข้าไปสะสมปุ๋ยหนึ่งสองห้าสะสมให้ใบเขียวเข้ม แล้วคุณก็เอาไอ้ไอ้สิบสามศูนย์สี่หกกระแทกเข้าไปกับฮอร์โมนไข่ มันก็จะออกยอดอีกแล้วก็เอาดอกตามมา อันแรกก็คือว่าทำยังไงเราต้องการให้มันแตกยอดอ่อนโดยที่ว่าไม่มีดอกตามมา
แล้ว
คือได้แต่ใบอย่างเดียว
เราเราต้องการแค่ใบอย่างเดียว
คราวนี้ แล้วถ้าฝนมันตกเยอะๆอ่ะ
ฝนตกจะเยอะมันก็เอาเอ็นมาเราก็ไม่กลัว
แล้วถ้ามัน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 เอาเอ็นไม่อยู่อ่ะ
อะไรเอ็นไม่
ช่วงที่ว่าจะให้มันออกดอกมันมันจะแตกแต่ใบแตกแต่ใบแตกแต่ใบอ่ะ
มันถึงระยะหรือยังอ่ะ
ก็มันก็ถึงว่าไงผมถึงบอกว่าขยับมาสองเดือน
แปลว่าคุณวัดไม่กลัวการแตกใบอ่อนใช่ไหมแปลว่าการแตก
กลัวสิหน้าฝนกลัวการแตกใบอ่อนสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ การแตกใบอ่อนของคุณวัดเนี่ยเป็นเรื่องที่เอ่อฝนตกลงมาก็แตก
มันตกออกมาก็แตก
มันก็ต้องแตกอยู่แล้ว
แต่มันตกเยอะเพราะมันหน้าฝนเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่หน้าที่ที่มะนาวมันแพงเนี่ย
มัน หน้าฝน เราจะเอาหน้าฝนใช่ไหมออกดอกใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องให้ใบแก่มาก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่
ก็ต้องเตรียมความพร้อมตรงนั้น
แล้วพอฝนตกลงมาปุ๊บก็ได้ดอกเลย
ตากแดดแต่ตอนนี้กลัวแดด
มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยจะแม่งตกมาอ่ะพอพอจะแตกพอจะแตกดอกให้มันแตกดอกมาปุ๊บมันตกมาเยอะอ้าวแตกเป็นใบอีกแล้ว
เอา เอาแตกเป็นใบแล้วก็ปรับที่น้ำตาลได้
โอ้
ช่วงนั้นจะ
อันนี้มีดอก อันนี้ไม่มีดอก
มันไม่มีดอก
ฮะ
มันมีเป็นบางช่อ
อันนี้มีดอก อันนี้ไม่มีดอก
ออกออกดอกไม่เสมอ
อันนี้คือว่าหกเดือนไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อไอ้นี่ทำแล้วไอ้ที่ออกนี่ทำแล้วค่ะ
ใช่ อ๋อเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่มาทีหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะไอ้นี่มาทีหลัง
ตอน ตอนที่เข้ามามีนี่
อันนี้คือหกเดือนนี่หกเดือน
นี่นี่นี่หกเดือนเก่ายอดนี้นี่ยอดนี้
หกเดือนเก่ายอดนี้ใช่ไหม
ครับสีนี้เลยนี่สีนี้เลย
สีเนี่ยเนี่ยนี่คือขึ้นถึงนี่
หก
ไอ้
ไอ้
เดือนเก่า
ไอ้นี่เพิ่งไอ้นี่ไอ้นี่เพิ่ง
นี่ใหม่ ใช่ค่ะไหนคะ
มามาใหม่มาใหม่ครับ
มาใหม่
อาจารย์เดินดูต่อไป
อาจารย์เขาดูแบบวิชาการเดินไวไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
ช่วงที่เราเรากำลังทำทำดอกเนี่ย มันก็จะมีปัญหาว่าเฮ้ยถ้าฝนตกลงมาเนี่ย เราจะทำยังไงไม่ให้มันแตกเป็นใบอ่อน ก่อนหน้านั้นหลายปีอ่ะเราก็จะใช้เทคนิคแบบนี้แหละคือ คือมีสูตรยับยั้งการแตกใบอ่อน
อืม
เสร็จแล้วถ้ามะม่วงมันจำนวนเยอะต้นเนี่ยมันฉีดไม่ทัน
ใช่
ยังไงยังไงเสียไนโตรเจนมันก็ขึ้นไปที่ยอด
อืม
คุมไม่อยู่ สุดท้ายเนี่ยเราใช้เทคนิคทางชีวภาพ จากการที่เราเรียนรู้ว่าถ้าถ้า ให้จุลินทรีย์ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ
อืม
ต้นนี้อาจารย์ดูต้นนี้
ถ้าเราใส่ซีลงไปเยอะๆเนี่ย
ต้นซ้ายมือ
มันก็จะต้องไปหา N มาช่วยในการย่อยสลาย ผมก็เริ่มทดลองใช้น้ำตาล
อาจารย์ดูของผมตัวนี้ที่ว่าคนละพัน
น้ำตาลกากน้ำตาล
อาจารย์ลงลง
ใช้ใช้กากน้ำตาลฉีด
อืม
ใช่อยาก
ใต้พุ่มดัก
อาจารย์ลง
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเดี๋ยวจะ
ฝนไว้
หรือไม่ก็เป็นจุลินทรีย์หนอกกล้วยไป
ใส่ ใส่จุลินทรีย์ลงไปด้วย
อืม
ใส่ตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเพื่อจะล็อกไม่ให้ไนโตรเจนขึ้น
เดินให้ระวังนะ
อืม
แล้วใส่จุลินทรีย์ไปด้วย กี่ไร่กี่ไร่ เป็นร้อยร้อยต้นไม่มีการแตกใบอ่อนสักใบ ไม่ใช้วิธียับยั้งทางยอด
อาจารย์ครับ
อืมทางรากเหรอ
เนี่ยครับต้นเนี้ยที่ว่าคนละพันอ่ะ
ยับยั้งทางราก ไม่ให้เอ็นขึ้นไป
โอ้ต้องตัดแล้วเนี่ยไม่ไหว
ดูดูมันไหล
แล้วก็เทคนิคเนี้ย คุณวัดใช้กับมะนาวก็ได้
ดูนี่ค่ะสภาพนะ
ถูกไหม เดี๋ยวผมจะส่งสูตรมาให้
เดี๋ยวดูมันไหลนะจ๊ะ
ช่วงที่เราไม่ต้องการ ไม่ต้องการเอ็น เกิดฝนตก ก็มีวิธีควบคุม หนึ่งปรับ ซี เอ็น ratio สอง อย่าให้ N ขึ้น
โพแทสเซียมฮิวเมตอัดเลย
เนี่ย
ครับ
มาถ่ายเนี่ยมันจะเป็นปั้นๆอย่างเงี้ย
ฮิวเมตอย่างเดียวไม่พอไง ฮิวเมตเนี่ยมันจะจับเฉพาะอย่าลืมว่าถ้า N มากับน้ำฝนมันเป็นรูปไนเตรต
อืม
ไอ้รูปไนเตรตตัวที่จะเอาไนเตรตไปใช้ได้เร็วที่สุดคือจุลินทรีย์ แต่ถ้ามันเป็นรูปแอมโมเนียที่มาจากการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุเช่นว่าเราใส่ปุ๋ยไว้เราไม่สามารถแคะมันได้
อืม
ถ้ามันชื้นปั๊บไอ้ตัวฮิวเมตมันก็จะล็อกได้ ฮิวเมตมันได้แต่ ส่วนใหญ่จะได้บวก ได้บวก อันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยทำแล้วก็ค่อยค่อยวิจัยไปแต่ที่แน่ๆก็คือว่า เราอยากได้ยอดที่มีแต่ใบ นี่ไหมอันนี้ดอกมาแล้ว
ใช่ ชอบมาก
เนี่ย เพื่อจะเอาใบเนี้ยชุดเนี้ยมาสะสมอาหารแล้วให้ได้ยอดแบบนี้ออกมาทีหลัง
ใช่
ตามตามวันเวลาที่เราต้องการ ต้องมี
ใช่ต้องต้อง
ต้องมีเงื่อนไขต้องตามวันเวลาที่เราต้องการที่
ใช่ต้องมีเงื่อนไข
เอ๊ะจุกอันนี้พันธุ์ของเฮียกุยกันหรือเปล่า
เรากำหนด
ใช่
การเก็บเกี่ยวเนี่ยถ้าลูกออกไปพุ่มมัน หรือกับลูกที่ออกอยู่ในพุ่มมันไหนดีกว่ากัน
ปลายพุ่มดีกว่า
แล้วผิวสวยไหมมีปัญหาเรื่องผิวไหม
อ๋อถ้าเราฉีดอะไรทันๆมันมันไม่มีหรอกจะในหรือนอก
นอกเนี่ย
ไม่มี ถ้าดูแลให้ถึงถึงแบบที่ไอ้นั่นนะ ไม่มีไม่มีไอ้แคงเกอร์แคงอะไร
เออมันก็ดกดีว่ะ
นี่ลูกออกเยอะนะ
พันธุ์ของคุณวัดนั่นแหละอันเดียวนั่นแหละเขาให้มาแค่
ลูกใหญ่ด้วย
เออใหญ่ด้วย
สิบกิ่งมาขยายพันธุ์เอา
นี่เขา
ใบเบยใหญ่
ใหญ่นะ
ไม่ได้แต่ง
ใหญ่ตามพันธุ์มันนะ
นี่ได้ยัง
แต่งทีแรกครับ
แต่งแต่แรกๆกับ
ไม่ไอ
แต่แต่
น้องชาย
ไอเนี่ย
เออ
เล็กๆ
มันเป็น
ครั้ง
แล้วก็ทิ้งเลย
พันธุ์เดียวใบมันใหญ่
ทำไมเราไม่เร่งให้มัน โตพร้อมกัน
นี่ไงเนี่ยแหละก็คือปัญหา
ก็ปุ๋ยทางใบ
ก็ฉีดนะแต่อาจจะฉีดผิดหรือเปล่า
อย่างต้นเนี้ยแฉะน้ำรู้เลย
ปุ๋ยทางใบ
เพราะว่า อัดน้ำเยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพันธุ์กระลองต้นพันธุ์ของคุณวัดอีกนะพันธุ์นี้พันธุ์น้ำบัวก็ที่สั่ง
เหลืองไปซีกเลย
พวกนี้ขาดปุ๋ยอย่าง
ใบผิดกันเลยนะ
แต่แต่ไอ้นี่รู้เลยว่า รากมันเนี่ยอีกซีกหนึ่งอ่ะมีปัญหา
น้ำน้ำน้ำขัง
น้ำขัง
ครับ
ซีกหนึ่งมีปัญหาเห็นไหมเขียวซีก
แปลว่าแปลว่าลักษณะของมะนาวเนี่ยกิ่งใครกิ่งมัน
ครับ
ใช่ฮะใช่
ลากใครลากมัน
ใช่ครับ
ถูกต้องเลย
กิ่งใครกิ่งมัน
รากไข่เสียริมนั้น แถบนั้นเหลือง
เห็นไหมก็แบบเนี้ยเห็นไหม
แบบเนี้ย
แต่แต่กิ่งเดียวกันเนี่ยมันเลี้ยงลูกได้ทั้งกิ่ง ใช่เปล่า
ใช่
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม
ใช่
ไม่งั้นมันมันมียอดไม่กี่ใบแต่ลูกมันโต
ถ้าดูสิ
แปลว่าใบที่มันอยู่ที่ยอดนั้นนะไม่พอเลี้ยงลูกแต่ลูกมันโตเพราะว่ามันมีอาหาร
ฝั่งนู้นแฉะฝั่งนี้เขียว
อืม
เราจะเอาคนมาฉีดยาหญ้าแล้วไม่ไหว
แล้วทำไมเราต้องรักษาใบให้ดี ไม่ให้มีหนอนชอนใบไม่ให้เป็นแคงเกอร์ เพราะใบเป็นโรงครัว
ใช่ค่ะ
อ่ะอาจารย์เดี๋ยวผมมีคำถาม
แต่ใบจะเป็นโรงครัวได้ก็ต่อเมื่อใบมันแก่แล้ว
อ๋อถ้าใบอ่อนไม่ได้
เลย ใบอ่อนนี่กินอย่างเดียว
อ๋อใบอ่อนกินอย่างเดียวใบปรุงก็คือใบ
คือใบกลางเต็มที่แล้วจึงจะสร้างอาหาร
ลักษณะของอันเนี้ยเต็มที่แล้ว
ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็อันนี้ยังมั้งแต่ใกล้แล้วล่ะ
ยังยังมันคล้ายๆเพฉลาดอยู่
เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคละ
ครับ
เห็นไหมใบนี้สร้างอาหารแล้วไม่กินฟรีแล้ว แต่ไอ้พวกนี้กินฟรีอยู่
ฮัลโหล ที่อาจารย์บอกว่า
คุณไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยครับใช่
ปล่อยมัน แล้วลูกที่อยู่คาต้นอยู่ที่มันเป็นเงินที่ว่าต้องเอามา
ก็
ใช้จ่าย
เก็บได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเพราะเราเราหวังชุดใหญ่ เราเราหวัง ถูกรางวัลที่หนึ่ง อันนี้มันเลขท้ายสองตัวก็ปล่อยไป
แต่ก็เชื่อแน่ว่ามันก็ไม่ร่วงหรอกแต่ก็อาจจะไม่
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นมันเราไม่ได้ลงทุนนี่ครับเก็บไปก็เป็นเงิน
ไม่ไม่เต็มที่
ส่วนมันไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่เราไม่ได้เสียอะไรเนี่ย
อืมแต่เราก็ไม่ได้ลงทุนอย่างว่าปุ๋ยยาเพราะเราปล่อยตาม
แล้วถ้าถ้าถ้าเลี้ยงเลี้ยงลูกปีไว้
เลี้ยงลูกปีไว้ ก็
ก็โดไปตามทำ
ตามปกติ
อาจารย์ดู
เราก็ต้องตัดมาถึงนี่เลยใช่ไหม เพื่อเอาตรงนี้ออก
ผมผมเนี่ยผมพูดถึงรุ่นนี้
รุ่นนี้ก็เลี้ยงไปถ้ามันเก็บได้ก็เก็บไป
อ่ะเนี่ยเนี่ยคุณวัดเห็นไหม
นะ
ไม่
เนี่ยรุ่นเนี้ย เยอะมากนะ
เนี่ยเราก็ต้องมาเอาตรงนี้ออก
ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
หรือเอา หรือจะเอารุ่นนี้ออก
เอารุ่นนั้นดีกว่าอาจารย์ใช่
นี่
เออ
อืม
ใช่ไหม
มันก็น่าประมาณนี้
เออโอเค แต่ลักษณะถ้าเรา เราทำไม้ผลแบบระยะชิดอะ
ต้นยาว
หมายความว่าให้ช่องอากาศมันว่าง
ยืดเท่าไหร่กลับเข้าไปเท่านั้น ยืดเท่าไหร่กลับเข้าไปเท่านั้น
เหรอ
กลับที่เดิม
โอ
ทุกปี
้
แต่ถ้าเราทำอย่างนี้มันก็ยืดออกไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันก็ชนกัน
มันก็ใช่อีกแหละอืมใช่ตามนั้นแต่แต่ซีกนั้นน่ะต้องต้องต้องยืดเลยแหละไอ้ที่มันชนกันน่ะ
ยืดมากกว่าเอาออก
มันดกจริงนะ
หนูต้องตัดอย่างนี้แน่ใช่
ถูกไหม
ค่อยซีกตรงนั้นน่ะ เพราะมันจะได้
เพิ่มพวกนี้เข้าไปง่าย
โล่งเดินใส่ปุ๋ยได้อากาศเข้าแสงเข้า
เพราะถ้าเราปล่อยให้มันไปเรื่อยมันก็ต้องชนกันเป็นอย่างข้าม
แต่อยู่แต่อยู่ไม่ไม่ไม่ครบหรอก
สองลูกก็โอเคแล้ว
<laughs> ว่ามักน้อยแท้
สองลูกพวงอย่างเงี้ยสองลูกก็ถือว่าได้โบแล้ว
<laughs> มักน้อยแท้ ต้องห้าลูกนู่น
ห้าลูกก็ลูกน้อยดีนี่อาจารย์เนี่ยสามเที่ยวเห็นไหมฮะ
เราไปดูฝั่งนี้ก็ได้เรา
นี่ไง
ไปดู
เอาไปดูของคุณวัด
สองต้นชนกัน
ตัดไปเลย
เดินให้ดีนะ
หญ้าเนี่ยข้อดี ข้อดีหญ้าใบฟางข้อดีชั่ว
ไม่ได้
เอออย่างนี้มันจะโอเค แต่วันหนึ่งเนี่ยมันต้องมาเจอกันแบบนี้
ใช่
อีกไม่เกินสองปี
แล้วเราจะทำไง
อืม
ตัดระหว่างช่อง
ถูกไหม
ครับ
ก็คือ คุมทรงพุ่มไว้เท่าเดิมตลอด
เพราะถ้าชนต่อให้ต้นใหญ่มันก็ไม่มีลูก
แต่มะนาว มะนาวมันจะค่อยละไปเรื่อยๆนะอาจารย์ จะค่อยละจากล่างขึ้นไปเรื่อยๆมันจะละไปเรื่อยๆมันจะ
จัดจัดส่งสูง
โดยธรรมชาติมัน มันจะไปของมันเรื่อยๆจากล่างขึ้นบน
ก็เราไม่ให้มันไปอ่ะ
กลางแขนตลอด
ไม่ใช่มันจะตายไงมันไอ้กิ่งมันจะแห้งไปเรื่อยของมัน
ไม่ใช่กิ่งแห้งเพราะว่าข้างบนมันมันมีกิ่งไง
แล้ว
แต่ข้างบนเราไม่ให้มัน ให้มันแตกใหม่อยู่เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมแล้วมันจะทิ้งกิ่งล่างได้ไง ผมกำลังคิดว่าเฮ้ยกิ่งล่างเนี่ยมันจะแก่หมดอายุ
จริงเหรอ ใช่
ใช่ใช่
ไม่ใช่
แต่มะนาวมันเป็นอย่างนั้นน่ะโดยโดยโดยธรรมชาติมันนะ
โดยธรรมชาติเพราะคุณปล่อยตรงนู้นเลี้ยงไง
อืม
ไอ้นี่ก็ขึ้นสูงไปนี่ก็ขึ้นสูงไปเรื่อยๆไม่
ของไม้ผลทุกอย่างเลยไหมเป็นอย่างนี้หมด
เราเราสามารถคุมทรงพุ่มได้ เท่าเดิม
แบบมะนาวเพชร
ทุกปี
ขึ้นทางร้านสูง
ทุกปี นี่นี่คืออาศัยอาศัยเทคโนโลยีอ่ะ คุณวัดปลูกมะนาวเสร็จแล้ว หมอหมั่นไส้เลยต้นนี้ไหมคุณคุณวัดตัดเลย แล้วมันแตกขึ้นมาใหม่ไหม
แตก
แตก
แล้วอันนั้นไว้ลูกได้ป่ะ
ได้
เออทำไมอ่ะ
แต่ตัดเหมือนได้ลำไยไม่ได้นะลำไยแม่งตัดเหลือแต่ตอ <laughs> อันนี้ตัด
มะนาวอ่ะบางกิ่งที่ตอนมาแล้วมาปลูกมันไม่มีกิ่งประธานอ่ะ
ทำไม
เออ
เห็นไหมฮะดูดิ
ไม่มี
ไม่มีกิ่งประธานไม่เหมือนทุเรียนหรือว่าขนุนหรือว่ามะม่วง เพราะตอนที่เราตอนเรากิ่งตอนสามแขนง
ครับ
พอมา
ได้ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
เราก็เลี้ยงเราก็เลี้ยงแขนงเนี่ยเล็กเลย
เลี้ยงแขนงสามแขนงให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เลี้ยงสามเลี้ยงหมดเลี้ยงหมดหมายความว่า
เออแล้วอย่างนี้เอาละผมเอาเอานี้นะ
อย่างเงี้ย ครับ
สมมตินะผมเอานี่มาตอนตรงนี้มาใช่ไหม
ครับ
แล้วผมเอานี่ลง
ครับ
แล้วถ้าผมตัดตรงเนี้ย มันจะออกไหม
ออก
ออกสิมันก็แตกข้าง
เออเพราะฉะนั้นเราสามารถจะสร้างพุ่มแบบไหนก็ได้ใช่ไหมอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่นี่อันนี้อาจารย์อาจารย์ครับขออนุญาตตรงนี้แคนเกอร์กินมันไม่สามารถจะเจริญพันธุ์เรื่องอาหารได้
เออ เออเออเออ
มันก็มาแตกใหม่
ครับ
ตรงนี้
เออ
ใช่ไหมครับ
ถูกไหม
อ่าเหมือนกันอันนี้
เออ
ไปไม่ได้แล้วอาหารตัน
ไปไม่ได้แล้ว
อาหารเดินทางมาแค่นี้
มันก็มาออกตรงนี้แทน
ก็ต้องแตกยอด
เออ
เขาต้องมาเขาต้องมีทางไปของการเจริญเติบโตใช่ครับ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยเราสามารถจะ
เนี่ยดูแต่เชื้อราเนี่ย
คุมทรงพุ่มได้ไหมตามที่เราต้องการ
ได้
เพื่ออะไรเพื่อสะดวกในการฉีดพ่นยาเพื่อสะดวกในการเก็บเกี่ยว
ที่ที่แล้วฉีดยาเข้าไอ้นั่นแล้วนะ แต่ว่าจะทายอีกแล้ว
นะเข้าไปดูพุ่มง่าย ไม่ใช่โอ้ ต้องมุดเข้าไปเก็บอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงพวกนี้ออกหมดเลย
โอ้ส่วน น้ำพุผมนอนเก็บอะ
สบายดีใช่ไหม
โอ้โหถามก็ดูครับ
นอนเก็บ
ต้องต้อง
เจอหนามไหม
มันมันนั่งไม่ได้ติดหัว
เจอหนามไหม
โอ้โห
ไอ้นี่โตได้ไหม
มันเป็นต้นปลูกที่มันไม่ได้ซ่อม <laughs> เมื่อต้นนู้นอ่ะ
อุ้ยเรานึกว่างูตกใจ โตนะ
โต
อย่างส้มโอเลย
ทั้งทั้งถ้าถ้าจะให้มองว่าอาหารเต็มไหมไม่เต็ม
คุณวัดยูเรียด้วยหรือเปล่าตรงเนี้ย
ไหน
ที่ว่าฉีดเลี้ยงเอ็นไว้อะ
ใช่โดนยูเรีย
โดนด้วยใช่ไหมอืม
แต่แต่แต่โตโตจริง
ก็ดอกเขาก็มาน้อยนะ
น้อย
ติดแหลมแหลมติดแหลมแหลม
โรงครัวไม่ได้หุงข้าวไว้ใช่ไหม
ใช่ไหม เอ่อก็เป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าถ้าเราปรับ ปรับ ซี เอ็น ratio อ่ะ แทนที่มันจะมีดอกเยอะๆมันก็ไม่มี เห็นไหม เนี่ย เพิ่ม N
แต่
อ่ะอย่างต้นนู้น
แต่อัดอัดหนักมากก็ไม่ได้นะใบร่วง
ร่วงถูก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 
<laughs> ถูก
ถูกถูก เนี่ยเห็นไหม มีมาหลุดมา แต่ว่าก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน
ครับเนี่ย ไปเทียบกับพี่สายันไม่ได้เลย ของเขานั้นเต็มต้นเลย ทุกยอด เนี่ย สิ่งแวดล้อมเดียวกัน
ใหญ่มาก
สิ่งแวดล้อมเดียวกันแต่การปฏิบัติต่างกัน นี่ก็คือคำตอบ ถ้าไม่ต้องการดอก บวกเอ็น
บวก เอ็น
เวลามันเสลย
ถ้าต้องการดอก บวกสี่ ก็แค่นี้
บวกซีเข้าไป อาจารย์ไม่ต้องการบอก ไม่ต้องการดอกบวกเอ็น
เอ็นเอาใบ ซีเอาดอก
ต้นพวกนี้ต้อง อายุมันอยู่ประมาณปีปีแปดเดือน
การออกดอกไม่ได้กระทบต้น
ไม่เกี่ยวกับอายุ
ไม่เกี่ยวกันถ้ามันออกดอกได้แล้วนะ
อ๋อ
เราก็ทำให้ออกนอกฤดูได้
อ๋อที่บอกว่าโสมโสมโสมไม่ใช่ใช่ไหม
คือกำหนดได้ว่าจะให้เองออกดอกเมื่อไหร่ไง ถึงจะเรียกว่าออกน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 อกฤดู ถ้ากำหนดไม่ได้ก็ยังไม่ใช่เซียน
อืม เดี๋ยวปีนี้ต้องเป็นเซียนให้ได้ ช่วยหน่อยนะอาจารย์
เนาะไปตองดีกว่า
อยากเป็นเซียน